ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัส
ค่ะ
ดีผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้ก็จะมาเรียนในกิจกรรมศิลปะบำบัดนะคะ โดยครูหมวยนะคะ แล้วก็มีครูดาวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับการปะติดหน้าตาโดยวัสดุนะคะ โดยเศษวัสดุนะคะ ก่อนอื่นครูหมวยก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการใช้ในวันนี้ก่อนนะคะ ค่ะ อันดับแรก ก็จะมีกระดาษแข็งนะคะ กระดาษแข็ง แต่ถ้าบ้านผู้ปกครองไม่มีสามารถใช้กระดาษ A4 หรือหนังสือพิมพ์ที่ไม่ใช้แล้วได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูหมวยคะวันนี้จะมีนักเรียนเข้าเรียนน้อยหน่อยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่นักเรียนจะไปฉีดวัคซีนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เริ่มเลยค่ะครูหมวย น้องเอกคะคุณแม่น้องเอกเดี๋ยวเราโชว์อุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูหมวยจะ แนะนำอุปกรณ์ค่ะยกอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลย
ได้ค่ะ ในมือของครูหมวยนะคะ เป็นเกี่ยวกับกระดาษแข็งนะคะ ผู้ปกครองมีไหมคะ
กระดาษแข็งค่ะโอเคแม่น้องเอกเตรียมแล้วน้องเอกเตรียมแล้วต่อไปเป็นอะไรคะครูหมวย
ต่อไปเป็นสีค่ะ ถ้าเกิดที่บ้านมีสีไม้ก็ใช้สีไม้ได้นะคะ หรือถ้าไม่มี สีเทียนก็ได้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
สี
หรือว่าจะเป็น สีเมจิกก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ
โอเค เรียบร้อยแล้วน้องเอกก็เตรียมแล้วอันดับต่อไปเป็นอะไรคะ
อันดับต่อไปเป็นนี่เลยค่ะ แผ่นซีดีหรือแผ่น DVD ที่ไม่ใช้แล้ว
อื
ค่ะ
มค่ะ ถ้าไม่มีใช้อะไรแทนได้คะกระดาษใช่ไหมคะกระดาษตัดเป็นวงกลมนะคะโอเค
ถ้าไม่ ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ อันดับต่อมาก็อาจจะเป็นกาวค่ะ กาวอะไรก็ได้ค่ะที่บ้านมีกาวน้ำกาวสองหน้า หรือจะเป็นกาวได้ค่ะคุณแม่ได้ค่ะ ต่อมาก็เป็น
ฝากคนน้ำมาเห็น
นี่ค่ะ ไม้หนีบผ้าค่ะที่ไม่ใช้แล้ว มีไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ
แม่มี สวัสดีน้องพึกนะคะน้องพึก น้องพึกกับคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูพอดีเรียนแทนน้องค่ะพอดีมาโรงพยาบาลค่ะ
สวัสดีน้องมอสค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถไปทำย้อนหลังแล้วก็ส่งรูปมาให้คุณครูดูได้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
น้องมอสอร่อยไหมครับ
สวัสดีครับมอส
สวัสดีครับ
น้องมอสก็เตรียมอุปกรณ์แล้ว
เก่งมากๆเลยค่ะ
ต่อไปเป็นอะไรคะครูหมวย
ต่อไปเป็นฝาขวดน้ำค่ะ
ฝาขวดน้ำ
ฝาอะไรก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
หมดแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะมีกรรไกรที่เอาไว้ช่วยตัด
กรรไกรนะคะเอาไว้เผื่อใช้ตัดนะคะค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยไหมคะครูหมวยค่ะ
ได้ค่ะ
อันดับแรกเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีเอ่ย
อันดับแรกวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการปะติดหน้าตาก็คืออวัยวะส่วนบนใบหน้าของเรานะคะโดยใช้เศษวัสดุในการทำนะคะ ค่ะอวัยวะบนหน้าตาของเราก็จะมีอะไรบ้างคะน้องมอส
นักเรียนจับไปพร้อมกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เราจะทบทวนไปพร้อมๆกันอวัยวะบนใบหน้ามีอะไรบ้างเอ่ยอันดับแรก
หัวหรือผ
หัวหรือผมนักเรียนจับหัวหรือผมนะคะ
ม
หัวหรือผมน้องมอสจับยังครับลูก โอเคเก่งมากั
คร บเสร็จแล้วก็มา
ต่อไป
หู
หู
หูซ้ายหูขวานะคะนี่หู
ห ค่ะ
น้องมอสจับหูให้ครูดูหน่อยคร
ค่ะจับหูมอสจับหูก่อนครับ
ั บ น้องเอกจับหูให้คุณครูดูหน่อยครับ
เก่งมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็มาคิ้ว
คิ้ว
คิ
คิ
้
้
ว
ว คิ้ว
เสร็จแล้วก็มาตา
ตา ตา
แล้วก็มาอะไรคะใช้ไว้หายใจก็คือจม
จมู
กจมูก
ก จมูก ต่อไปเป็นอะไรคะ
เสร็จแล้วก็ปากค่ะปา
ปาก
ก
ปาก โอเค
ค่ะ
อวัยวะคร่าวๆบนใบหน้าก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมา
ค่ะ
ทำเป็น ใช้เศษวัสดุมาประกอบเป็นใบหน้านะคะอ่ะเริ่มกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อันดับแรกให้นักเรียนนำกระดาษแข็งนะคะขึ้นมาเลย นำกระดาษแข็งมานะคะ
เตรียมแล้วกระดาษแข็ง
ค่ะเสร็จแล้ว ให้นำแผ่นซีดีหรือแผ่นดีวีดีที่ไม่ใช้แล้วนำขึ้นมาค่ะ
โอเค
อวัยวะ ส่วนใดของใบหน้าคะที่เราจะใช้แผ่นซีดีในการนำมาทำได้ค่ะขอให้เป็นน้องมอสตอบก็ได้ค่ะ
มอสครับ แผ่นซีดีเราใช้แทนอะไรเอ่ยบนใบหน้า
ใช่ค่ะ ทำอะไรดีครับน้องมอส
ทำปากทำหูหรือว่าทำใบหน้าดี
ทำอะไรดีครับ
มอสครับ โอ้โห
น้องมอสกำลังอร่อยอยู่เลยค่ะงั้น
น้องมอส <laughs> โอเค
น้องเอกตอบคุณครูสิคะ
น้องเอกคุณแม่น้องเอกใช้ทำส่วนไหนของใบหน้าคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำ
เราเอาแผ่นอันนี้นะคะแผ่นซีดีแผ่นดีวีดีมาใช้แทนรูปร่างของใบหน้าของเรานะคะ
โอเคค่ะเป็นกลมๆเป็นใบหน้าเราค่ะแทนใบหน้า
ใช่ค่ะ ให้นำแผ่นซีดีหรือแผ่นดีวีดีทากาวเลยค่ะ
อะไรหน้าบ้าน ทากาวลงบนกระดาษเลยทากับแผ่นซีดีก็ได้
เมื่อทากาวที่แผ่นซีดีแล้วนะคะแบบนี้ ให้เรานำไปแปะใส่บนกระดาษนะคะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะเผื่อริมกระดาษไว้มากนะคะปะให้กึ่งกลางเผื่อทำหูนะคะ
ใช่ค่ะ
เผื่อทำหูค่ะ นี่ วันนี้เราจะนำวัสดุเหลือใช้มาประกอบเป็น
ใบหน้าของเรา
ใบหน้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนหลังว่าของใครจะสวยกว่าเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้นักเรียนโชว์ให้ดูนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครไม่มีแผ่นซีดีก็ใช้กระดาษแข็งหรือกระดาษสีเนาะตัดให้เป็นรูปทรงกลมให้คล้ายๆใบหน้าค่ะก็มาปะได้
ค่ะ น้องมอสทำได้ไหมครับ
โอ
ทำได้น้องเอกทำได้ไหมครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นอวัยวะส่วนไหนดีเอ่ย
เก่งมากค่ะ เอาเป็นดวงตาดีกว่าค่ะดวงตา
ดวงตา ดวงตาเราจะใช้อะไรทำคะคุณหมวย
นี่เลยค่ะดวงตาเราจะใช้เป็นฝาขวดน้ำค่ะ
ฝาขวดน้ำคุณแม่น้องเอกเตรียมแล้ว
อะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ เราจะมาประกอบดวงตากันเลยนะคะ
ค่ะ นำไปทากาวเลยนะคะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ
โอเค ประกอบเลยดวงตา
เสร็จแล้วนำมาประกอบที่แผ่นซีดีหรือแผ่นดีวีดีที่เราทำเป็นหน้าไว้นะคะ ค่ะ น้องมอสทำได้ไหมครับ
นี่เราก็จะได้ดวงตาแล้ว เห็นไหมคะ น้องมอสทากาวตาหรือยังลูก
น้องมอสยังกินอยู่เลย
โอเค อ่ะต่อไป เราจะประกอบส่วนไหนดีเอ่ยคุณหมวย
อ่ะเดี๋ยวใช้ หมึกเมจิกนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ่า
ในการมาวาดดวงตาข้างในให้เป็นสีดำค่ะ
อ่า
แบบนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็มาเติมดวงตาให้เขาหน่อยโดยการนำสีเมจิกมาระบายข้างในฝาขวดค่ะ นี่ค่ะ
ก็จะเป็น ดวงตาขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ นักเรียน โอเค
ของน้องเอกสวยมากค่ะ
คุณแม่น้องเอกสวยแล้ว ข องน้องมอสก็เก่งค่ะกำลังทำอยู่ ต่อไป
ต่อไปขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะจมูกเราจะมาทำจมูกกันโดยใช้
เป็น อ่า
ไม้หนีบผ้าค่ะ
อ๋อไม้หนีบผ้าก็สามารถนำมา
ไม่ใช่
ใช้
ใช้ต่อเป็นทำใช่ค่ะ
เป็นจมูกได้ใช่ไหมคะอ๋อเราจะใช้ส่วนไหนเอ่ยครูหมวยใช้ทั้ง
ทั้งอันถ้าเกิดคุณแม่
อันเลยหรือว่าจะต้องใช้ครึ่งเดียวยังไงคะ
ถ้าเกิดมีทั้งอันแบบยังเนี่ยค่ะไม่ได้ใช้ก็สามารถนำมาใช้ทั้งอันได้แต่ถ้าเกิดมีแบบ
ที่ว่าแบบชิ้นส่วนหลุดแล้ววัสดุเหลือใช้ที่ว่ามันหลุดออกจากกันแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็สามารถ
เราก็ใช้อันเดียว
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะคะว่าจมูกที่มาจากไม้หนีบผ้าเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างยังไงกันนะคะ นักเรียนอ่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดแบบไม่หลุดอะค่ะแบบไม่ชำรุดหรือ
อ๋อ
ไม่ใช้แล้วแบบนี้ค่ะคุณแม่ก็สามารถนำมาใช้
ก็จะติด
ทั้งอันได้เลยค่ะ
ประมาณนี้เลย
แล้วเราก็ทากาวค่ะ แบบนี้ค่ะ
นี่จมูกมาแล้วค่ะ และถ้าสมมติว่าเราใช้อันที่ว่ามันชำรุดแล้วอะคะครูหมวย
ได้ค่ะ
ถ้าเป็นชิ้นเดียวซีกเดียวถ้าไม่เป็นแบบนี้จะเป็นในรูปแบบไหนเอ่ย
นี่นะคะ
ไหนลองซิ
เราทากาวก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาติดแบบนี้ได้ค่ะ
อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่จมูกมาแล้ว ก็แล้วแต่ใครมีเนาะใครมีวัสดุอุปกรณ์
แบบไหนนะคะ
ค่ะ อ่า
เสร็จแล้วปาก
ปาก
เราสามารถใช้ปอกปากกาที่ไม่ใช้แล้วได้นะคะแบบนี้ หรือถ้าไม่มีสามารถตัดกระดาษเป็นทรงแบบนี้ได้ค่ะ สามเหลี่ยม เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าปากเอาไปติดเป็นแบบไหน เดี๋ยวขออนุญาตทับ แปะกาวสักครู่นะคะ อันนี้เป็นปอกปากกานะคะ เราสามารถนำมาทำเป็นปากได้ โดยใช้กาวทาด้านหลังนะคะ แต่ถ้าไม่อยู่ สมมติว่ากาวไม่สามารถทาปอกปากกาอยู่ คุณแม่ก็สามารถ ผู้ปกครองก็สามารถใช้กระดาษก็ได้ค่ะ ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ในการทำเป็นปากนะคะ
เราเอาปากกาโชว์ให้นักเรียนดู
อันดับแรกลองปอกปากกาก่อนนะคะแบบนี้เป็นปาก
ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะนักเรียน อันนี้มองเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ อวัยวะบนใบหน้าในรูปแบบของการใช้วัสดุเหลือใช้นะคะ
ค่ะ
ที่เราหาได้ตามบ้านเราเนาะมาประกอบเป็นรูปร่างใบหน้านะคะ
ค่ะ
ต่อไปเป็น
ต่อไปนะคะ เมื่อนักเรียนได้แบบนี้แล้ว นักเรียนสามารถใช้สีนะคะ มาเติม เป็นผมให้กับ เนี่ยค่ะ วัสดุของเราได้ โดยการใช้หมึกเมจิกอย่างคุณครูยกตัวอย่างนะคะ คุณครูผมยาว คุณครูก็สามารถใช้หมึกเมจิกในการวาด แล้วก็เติมผมลงไปให้กับใบหน้าของเราแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ผมสั้นนะคะ
ค่ะ
ใครชอบหน้าม้าผมยาว
ผมยาวผมสั้น
หรือว่าจะผมซอยสไลด์ดัดอะไรก็ตามจินตนาการเลยนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างใบหน้าขึ้นมาแล้วนะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย จะมีใบหน้า มีตา มีจมูก มีปาก
นักเรียนสามารถใช้เมจิกเติมขนตาเติมคิ้วได้นะคะ ตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยค่ะ
เหลือหูใช่ไหม
ค่ะ แบบอย่างสมมุติของครูหมวยนะคะครูก็จะเติมขนตา เติมไปที่แผ่น นะคะที่ใบหน้าของเราได้แบบนี้ค่ะขนตา
นี่เห็นไหมคะนักเรียน จะเป็นรูปร่างใบหน้ามาแล้ว มองไปเหมือนคล้ายๆคุณครูอุ๋ยเลย
สวยเหมือนคุณครูอุ๋ยเลยค่ะ
เนี่ย สวยเหมือนคุณครูอุ๋ยเลยค่ะ ต่อไปเป็นหูนะคะ
ค่ะ หูสามารถใช้ ฝาเนี่ยค่ะฝาขวดน้ำได้นะคะหรือถ้าผู้ปกครองไม่มีฝาขวดน้ำก็สามารถใช้เมจิกเติม ทำเป็นรูปร่างของหูได้เลยนะคะ อย่างครูหมวยก็
จะใช้เป็น
ฝาขวดน้ำนะคะ
ฝา
น้องพึกทำได้ไหมครับ น้องพึก
เรามา
น้องมอสทำได้ไหมคร
ประกอบชิ้นัส่วนของหู
บ ค่ะหูครูหมวยก็ใช้เป็นฝาขวดน้ำเหมือนเดิมนะคะมาทำเป็นหู ของน้องมอสสวยมากเลยครับ
โอ้
นี่ค่ะห
เก่งมาก
ู
นี่
แต่ถ้าเกิดมีฝาเป็นฝาแบบอื่นที่เป็นเหมือนพวกขวดไวตามิลหรืออะไรก็สามารถมาทำเป็นหูได้นะคะ
อ๋อเป็นฝาน้ำอัดลมหรือว่าฝานมขวดแก้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ผมนะคะผู้ปกครองสามารถให้น้องระบายสีตามจินตนาการได้เลยนะคะว่าสีผมจะเอาสีแบบไหน
ค่ะก็ฝึกทักษะเกี่ยวกับเรื่องสีให้กับนักเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝึกจินตนาการทรงผม
ค่ะ
โอเคใครเสร็จแล้วชูให้คุณครูดูหน่อยนะคะนักเรียน โชว์ผลงานให้ดูหน่อย
โอ้ย สวยมากเลยครับน้องเอกสวยมากเลยคร
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
ั บ
น้องมอสน้องมอสเสร็จยังครับ
น้องมอส ของน้องมอสสวยมากเลยครับ
โอ้โหสวยมากเลย เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะครูหมวยวันนี้
เก่งมากเลยค่ะ
วันนี้กิจกรรมของเรานี่ มี ได้อะไรบ้างคะครูหมวย
ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะประโยชน์ของกิจกรรมคร่าวๆในการจัดเนี่ยค่ะกิจกรรมศิลปะบำบัดนะคะก็คือนักเรียนสามารถนำเศษวัสดุเหลือใช้มาใช้ตกแต่งเป็นหน้าตาเป็นภาพคนได้ตามจินตนาการของนักเรียนค่ะสอดคล้องกับทักษะทางสติปัญญาหรือการเตรียมความพร้อมทางวิชาการนะคะก็คือการรับรู้ คือผู้เรียนสามารถบอกส่วนต่างๆของร่างกายก็คือบอกอวัยวะบนใบหน้าได้ไม่ว่าจะเป็น ผม หน้าตา ตาจมูกหูปากเป็นต้นนะคะแล้วก็ผู้เรียนก็จะได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการแล้วก็ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาค่ะ
วันนี้ก็เด็กๆก็เก่งกันมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ ผู้ปกครองมีอะไรสอบถามไหมคะ ทำได้ไหมคะ นักเรียนทำได้
ไม่มี
ค่ะก็ สำหรับวันนี้กิจกรรมศิลปะบำบัดโดยครูหมวยนะคะก็จะขอจบ เพียงเท่านี้นะคะก็ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนทำไม่ได้สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ทำตามได้ค่ะ
ได้ ค่ะ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ค่ะ
search เข้าไปก็จะเจอ YouTube วิดีโอการสอนของเรานะคะ ตั้งแต่แรกเลย สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ค่ะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ฝึกปฏิบัติน้อง ส่งรูปย้อนหลังมาให้พวกเราดูนะคะ
ได้ค่ะ
ให้คุณครูดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะครูหมวยกับครูดาวก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะและเดี๋ยว ตอนบ่ายเราจะมีกิจกรรมนะคะขอให้ผู้ปกครองเข้า
กิจกรรมค่ะเรียนอีก
มาเรียนด้วยกันนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ